กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Car Parking Multiplayer ตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านไฮเวย์ ในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาแต่งรถเล่นแล้วใครมันใครมันเบิ้ลเสียงรถอะไรวะเนี่ย คือเสียงรถค้างไม่น่าจะไม่น่าจะเบิ้ลรถเล่นแล้วแหละอันนี้น่าจะแบบรถบัสรถ step สอง step สาม step แล้วแหละ อุ้ย คันนั้นแต่งทรงเป็นกระบะ แนวเอ่ออเมริกา ล้อใหญ่โอ้แต่สติ๊กสติ๊กเกอร์นี่ไม่ได้แบบว่า custom เองนะเป็นสติ๊กเกอร์ที่เอาแบบเหมือนเอารูปแปะๆไป สวยๆทั้งนั้นเลยโอ้โหคนที่เปิดประตูโดดเข้ารถเปิ๊บ ยังไงพี่แกจะไปไหน อือหือ โอ้โหเสียงค้างเลยพี่แกขึ้นรถทีเดียวคือเสียงค้างเลยรู้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน ผมไม่กล้าแข่งเลยนะเอาจริง ถ้าผมมีรถแรงๆสักคันแบบ ไม่ได้โกงมานะแต่ผมก็ไม่กล้าแข่งนะเอาจริงๆ คือแบบเสียงเครื่องอย่างนี้เนี่ยเก็บไปเล่นคนเดียวเถอะนะครับเก็บไปเล่นคนเดียวเถอะ โอเคแล้วก็วันนี้นะครับผมอ่าวันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผมจะแต่งรถอะไรแต่ก็อาจจะรู้แล้วแหละว่าผมเอาจะเอาไปทำเป็นปกคลิปก็ในวันนี้จะพาทุกคนแต่งรถกระบะเล่นสักนิดนึงแล้วกันอ่าเพราะว่าไม่ได้มาแต่งนานเลยรถกระบะซิ่งว่าจะแต่งเป็นลายคาร์บอน Kevlar เล่นสักนิดนึงนี่นี่กระบะซิ่งคันนี้ โอ้โหแต่งอะไรเนี่ย เลอะเทอะชิบหายเลยผมแต่งอะไรไว้วะโอ้โหสภาพนี่คือแบบ เหมือนรถของเล่นนะเอาจริงเหมือนรถของเล่นบังคับอะ โอ้แต่งได้แบบไม่สมจริงเอาซะเลยเดี๋ยวผมจะพาไปแปลงเป็น แบบลายเออไม่ใช่ไม่ไม่มีลายแปลงเป็นคาร์บอน Kevlar ตึงๆไม่ได้เราเราไม่ได้แต่งตึงๆนานแล้วก่อนอื่นเลยผมว่าเอารถคันนี้ไปขายดีกว่า ไปเดี๋ยวตัดไปกันที่ตลาดเลยดีกว่าโอ้ทุกคนผมเพิ่งจะสังเกตว่าทำไมเสียงรถกระบะมันเปลี่ยนไปแล้วมันเหมือนเสียงรถกระบะจริงๆมากเลยเดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลให้ดู เฮ้ยคือเสียงเสียงอย่างเหมือนกระบะซิ่งของจริงเลย ผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้ผมใส่เครื่อง กี่แรงม้ามาหรือว่าเครื่องเดิม ดูดิ เสียงยังเหมือนกระบะซิ่งจริงๆเฮ้ย โอ้โห คือมันใช่เลย เฮ้ยชอบเลยแบบนี้ชอบเลย ตั้งแต่เราเล่นมาผมต้องบอกว่าไม่เคยได้ยินเสียงรถกระบะที่มันเป็นเสียงที่มันสมจริงขนาดนี้มาก่อน เออมันเป็นเสียงเครื่องที่มันมันมันเหมือนกันหมดเลยแต่รอบนี้คือเสียงเครื่องมัน โอ้ย เออนี่คือเซอร์ไพรส์ผมมากเลย ตอนนี้อาจจะสักสามล้านไปเต็มที่ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน อ่าเต็มที่เลยสามล้านบาท ถึงแม้ว่าจะแต่งได้ไม่สวยอะไรมากนักแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ในราคาแค่สามล้านบาทแค่เครื่องยนต์นี่ก็คุ้มแล้วนะ โอ้โหมีคนขายดูดิคันนี้ขายแค่ห้าล้าน มาดูว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่าอ่าตอนนี้กำลังมีคนวิ่งมาซื้อละอ่าอ่าอ่ามีลูกค้าวิ่งมาดูรถแล้วครับ ยังไงยังไงพ่อหนุ่มคนนี้ เจ อาร์ พ่อหนุ่ม เจ อาร์ ครับผมกำลังดูอยู่ว่าอ่ารถคันนี้ ควรค่าแก่การซื้อหรือเปล่า กำลังแบบว่าดูรอบๆรถอยู่ครับตอนนี้ อ่าก็ลายสวยๆ full option นะครับผม full option จัดไปครับผมใครที่ชอบลาย full option นะครับผมจะเอาไปแปลงใหม่นะครับผมจะซื้อรถคันใหม่มาแปลงจริงๆก็สามารถเอาคันนี้ไป เอาลายออกแล้วก็แปลงใหม่ได้เลยนะแต่คือผมอยากจะขายเอาตังค์สักนิดนึงอะไรอย่างนี้ไงก็เลยอ่ะ ก็แต่ก็ไม่ได้ขายแพงมากนะในราคาแค่สามล้านบาท เอ่อถ้ามันไม่มีคนเอาจริงๆก็จะลดราคาให้เอา แพงไปใช่ไหม โอ้แพงไปเราเราเราพี่ลดราคาให้น้อง อ่ะเต็มที่เลยสองล้านเราเปลี่ยนเปลี่ยนแค่เลขสองข้างหน้า สองล้านไปอ่าเต็มที่เลยสองล้านเอานี่ สองล้านถูกๆไปสามล้านเมื่อกี้บอกว่าแพงแล้วอ้าสองล้านมีคนซื้อนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณจริงๆที่อุตส่าห์ซื้อรถกระบะซิ่งของผมในราคาแค่สองล้านบาทนะครับผมขายแบบถูกๆแบบนี้เลยนะครับเราไม่เน้นกำไรครับผมตัดมาที่หน้าเกมนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องไปหาซื้อรถกระบะ ออกจากศูนย์ ออกจากศูนย์เลยออกใหม่ๆเลยออกใหม่ๆเลยเลย เคยลิ้นพันกันนะนะรู้เป็นอะไรเหมือนกันอ่ะโอ้แค่เครื่องยนต์เออไม่ใช่แค่เครื่องยนต์สิแค่รถเดิมๆที่ซื้อออกจากโรงงานก็ล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทแล้ว โอ้ใครได้ไปเมื่อกี้คือคุ้มมากเลยนะคือโดยรวมๆอัพแล้วคือมันสองล้านนะจะจบอยู่ที่สองล้าน โอ้โหได้ล้อแลมาด้วยนี่เขาบอกว่ามันเป็นมันเป็นล้อแล นะเห็นไหมเป็นล้อแลนะไม่มีไม่มีขายคือเป็นล้อที่สวยแล้วก็หายากหรือว่าเราจะใช้ล้อนี้ไปเลยวะ เอาแบบนั้นไหม หรือว่าเราจะใช้ล้อนี้ไปเลย เฮ้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูการแต่งรถกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้ผมด้วยแล้วกันนะครับไปรับชมกันเลยดีกว่า let's go มาครับทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็จะแต่งประมาณนี้พอนะครับก็ไม่ได้แต่งอะไร มากมายสติกเกอร์ก็จะทำแค่คาร์บอน Kevlar นะเอาจริงๆนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนว่าผมจะทำตรงนี้เสียหายจะได้อยู่มันเลยคาร์บอน Kevlar มันเลยตรงนี้ขึ้นมาหลังคาขึ้นมานิดนึงอุ๊ยมันจะปกปิดไม่มิดนะครับงานเราต้องละเอียดนะครับอ่ะนี่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าคาร์บอน Kevlar เนียนๆนะครับผมสีรถก็ อ่าค่อนข้างเงาดีนะครับผมสดใส ท้ายรถผมไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่เป็นคาร์บอน Kevlar เอาจริงๆนะเนี่ยมันมีคาร์บอน Kevlar อยู่ครับแต่ผมไปดันดันไปแต่งคาร์บอน Kevlar เองคือแบบใด แบบใดผมยังงงอยู่เลย ผมยังงงกับตัวเองอยู่เลยนะครับผมว่าผมไปแต่งแบบใดนะฮะ ก็ อ่าจริงๆมันสามารถปรับได้ โอเคก็มีคาร์บอน Kevlar ขอขอใส่สักหน่อยแล้วกันตรงนี้ขอใส่ท้ายเป็นคาร์บอน Kevlar นิดนึงอาจจะไม่เนียนมากท้ายแต่ก็อย่างน้อยก็ได้ใส่ คือคือคาร์บอน Kevlar ถ้าเราแต่งเองอ่ะมันจะละเอียดกว่า layer ที่มันมีมาให้นะเอาจริง layer ที่มันมีมาให้มันไม่ค่อยละเอียดทรงรถที่ผมแต่งผมก็จะแต่งเป็นแบบตูดเตี้ยท้ายเตี้ยหน้าหน้าสูงกว่า อ่าเป็นทรงแบบเอาไว้แซะทางตรงอะไรแบบนี้ไม่เน้นเข้าโค้งนะทรงรถแบบนี้ไม่เหมาะกับการเข้าโค้งคือเข้าโค้งทีคือมีความแน่นอน ก็เลยแต่งเป็นสไตล์แบบนี้ คือถ้ามีตู้ทึบนี่มันจะเท่มากกว่านี้ โอเคเรียบร้อยแล้วทุกคนฝากกดไลค์ใครที่ชื่นชอบ เดี๋ยวเราอ่าอัปเกรดเครื่องยนต์สักหน่อยหนึ่ง เครื่อง สี่แสนก็เสียงเครื่องก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ยัดไปเลย อ่ะทุกคนในส่วนของเซตจูนก็จะปรับไว้ประมาณนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้อ่ะก็ทุกคนลองเอาไปใช้กันตามได้ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะ โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมว่าส่งรถเท่สักแค่ไหนมาครับผมตอนนี้ก็เด้งเข้าเกมมาละ โอ้โห คือเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า คาร์บอน Kevlar ที่มันเป็น layer ที่เขา ทำมาให้โดยตรงเนี่ย มันค่อนข้างจะแบบไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยฮะมันไม่ค่อยสวยเรามาดูด้านข้างที่เราแต่งดู แตกต่างกันไหม อ่าขอปรับมุมกล้องแป๊บหนึ่งมุมกล้องมันชอบหันเองดูแตกต่างกันไหม ลายชัดเจน อ่าแต่เหมือนว่าตัวนี้มันจะขาวไปหน่อยนึงนะ ไม่หน่อยนึงเลยเยอะเลย ตรงฝากระโปรงค่อนข้างขาวเกินไปไม่ค่อยกลมกลืนกับด้านข้างเท่าไหร่ด้านข้างสีกำลังเข้ากันพอดีเลย แต่ฝากระโปรงคาร์บอนตรงนี้ ขาวเกินไปนิดนึงแต่ผมขอไปปรับใหม่สักครู่นึงนะโอเคทุกคนเข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วอ่า สีมันจะได้ดูเข้มๆกลมกลืนหน่อย ต้องทำให้มันพอดีกันแต่รู้สึกว่าจะเข้มไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ใกล้เคียงอยู่ฮะ เอ๊ะ ทำไมเสียงเครื่อง ไม่เหมือนกระบะเลยแฮะไม่เหมือนตอนแรกที่เราขับเลย หรือว่าอันนั้นมันเครื่องเดิมหรือเปล่า หรือว่าอันนั้นมันเครื่องเดิมหรือเปล่าผมเริ่มจะไม่แน่ใจละ ผมเริ่มจะไม่แน่ใจแล้วแต่อันนี้คือเป็นการแต่งเอาแรงม้าละกัน เดี๋ยวผมจะไปลองทีหลังว่าตกสรุปมันเป็นเครื่องไหนกันแน่ มามาดันโลกระบะมีคนพิมพ์ตรงแชทไหนดูซิ มีคนจะดันโลรถกระบะอ่า ฝั่งนี้มีฝั่งนี้ก็ไม่มี โอเค เดี๋ยวเรามาจอดตรงนี้หน่อยโอ้มีกระบะเยอะเลยแฮะ กระบะฟอร์ดเข้ามา เดี๋ยวเราอ่ามาจอดแบบว่ากระบะของเรานิดนึง อ่าเอ้ยล็อกรถหน่อยล็อกรถหน่อยเปิดประตูได้ไหมมันเปิดประตูได้ใช่ไหม ฝั่งคนขับฝั่งนี้ต้องเปิดตัวนี้ เอ้า มันเปิดประตูไม่ได้ กระบะต้องวัดกันหน่อยนึง โอ้เขาไม่แข่งกับผมอ่ะแย่เกิน เนี่ยโอ้โห คันข้างหน้าเราดูดิแรงม้าหกร้อยก็จริงนะครับผมแต่รูแรงบิด สองพันเจ็ดร้อย เฮ้ยคันคันสีชมพูคันนั้นก็น่าจะแต่งเป็นทรงเดียวกันเหมือน เหมือนกันกับเราเลยนะครับผม ท้ายเตี้ยหรือเปล่าแต่เขาเตี้ยเตี้ยหมดเลยแต่เหมือนว่าท้ายจะเตี้ยกว่าอยู่ดี อ่ะเดี๋ยวผมขอท้าคันเขียวแข่งสักหน่อย คันเขียวรับไหม รับไหมเราจะได้แข่งไหมวันนี้ ในเมื่อแข่งไม่ได้เราก็ไปดันโลเอาแล้วกัน แต่ท้ายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมตรงคาร์บอน Kevlar แล้วก็ไม่เนียนด้วยดูดิ ไม่ดีเลยไม่ดีเลยต้องไปแก้ใหม่ในส่วนของท้ายคาร์บอนตรงนี้ มันดูแบบเลอะเทอะไปหน่อยนึง แต่ก็ยังว่าแหละมันไม่ใช่แบบคาร์บอนที่เรา custom เอง มาเดี๋ยวเรามาทดสอบความเร็วทางยาวกันสักนิดนึง สวยๆกันไปสวยๆกันไปดูทรงรถ นี่ครับผมใครชื่นชอบทรงแบบนี้กดไลค์ให้ผมหน่อยละกันนะครับผม อ่า ก็ค่อนข้างถือว่าโอเคอยู่ไป ออกตัวเป็นไงบ้าง อือหือผมเปิด traction control พออ่าพอเปิด traction control มันก็จะออกตัวแบบอืดๆนิดนึง แต่รอบรถนี่ถือว่าแบบเอาไว้วิ่งทางไกลถือว่าใช้ได้เลย รอบค่อนข้างยาวนะครับผม การปรับ ratio ของเกียร์ไว้ค่อนข้างต่ำ ratio ปรับไว้สูง แต่ระดับเกียร์หนึ่ง สอง สามปรับไว้ค่อนข้างต่ำ สามร้อย สี่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ไม่ได้มีการกดสลับนี่คือการขับสดๆบอกไว้ก่อน อาจจะหาว่าเอ้ยทำไมความเร็วนี่คือแบบน้อยจังโอ้กากหรือเปล่าเนี่ย คือมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่คือเราเล่นแบบสุจริตที่สุด นี่เห็นไหม วิ่งสี่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ต้องสุดทางก็ได้ไม่ต้องสุดทางก็ได้ไปอ่านทุกคนมาครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องเดิมกันบ้างแล้วกันนะครับผมนี่คือเปลี่ยนเป็นเครื่องเดิมมาละมาฟังเสียง นี่ครับผมได้เสียงเครื่องเดิมเลย โอ้แต่ออกตัวอืดไปหน่อยนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า แรงม้ามันน้อยลงแต่เราปรับ เซตจุนไว้อีกเซตหนึ่งนะ มันเป็นเซตจุนของแรงม้าหกร้อยเออ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า อุ้ยแต่เอาไว้ขับชิวๆเสียงรถคือเพราะมากเลย เฮ้ยสมจริงสมจริงชอบชอบชอบ อันนี้ผมเล่นใน single player อือหือ ขับเอา feel ได้อยู่นะครับผมว่าขับเอา feel นี่คือดีเลย นี่ครับแบบไม่ต้องไม่ต้องรีบมากนะแต่ผมจะสับเป็นเกียร์ manual เอา นี่ ดันรอบดันรอบ ได้ที่เท่าไหร่แปดพันไหม แปดพันรอบครับปาดปาด สวย เสียงรถฟินว่ะอันนี้เกียร์อะไร เกียร์สองเหรอ เมื่อกี้เพิ่งจะเกียร์สองเองแต่วิ่งไปสองร้อยละ ต้องไปปรับ ratio ใหม่นะถ้าจะเล่นแบบเอา feeling จริงๆนี่ครับ เน้นขับเรื่อยๆนะครับผมเน้นสมจริงแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ เฮ้ย มันได้วะมันได้วะ นี่ครับผมมีประมาณนี้ โอ้โหโอ้โห อ่าทำไมปรับเป็นเกียร์ว่างไม่ได้อ๋อต้องมาตรงนี้ โอ้โห ไม่ได้เลย <laughs> เฮ้ยสมจริงอ่ะสมจริงชอบชอบชอบเลย feeling มันได้เลยแบบรถกระบะคือแบบยังเหมือนน่ะ เอาละครับผมทุกคนครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแต่ผมไม่ได้เอาไปแข่งอะไรนะ มีประมาณนี้ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ